ครับมาโอ้722เราก็จะคัดสวยๆเกรดเอมาอย่างนี้ให้ลูกค้าได้ใช้กันทุกท่านทุกตัวสภาพเดิมๆสวยๆจากญี่ปุ่นดูความสวย สบายใจครับ ได้สภาพนี้ไป ใช้กันเยอะนะรุ่นนี้ขายทุกวันครับ ไปฟังเสียงเลย ไปครับใหม่ๆควันเกินไม่มีนะ ดูน้ำมันเครื่องขึ้นตัวนี้โอ้ตัวนี้ดูก่อนว่าน้ำมันมันใสกิ๊บเลยอะ น้ำมันมาจากญี่ปุ่นนะครับนี่ใสกิ๊บเลย นะ น้ำมันใสกิ๊บเลย น้ำมันมันใสครับนี่ น้ำมันใสขึ้น โอ้ ต้องอย่างนี้ ไม่มีน้ำมันกระเด็น อ้าว ไม่ดังไม่หลวมนะครับ โอเคไม่หลวมไม่ไอไม่ดัง ครับ แรงอัดแรงเบี่ยงดีครับผมครบตามสูตรเครื่องดีต้องแบบนี้ครับแล้ว